ครับ สวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ บัดนี้หันมาเบิ่งงัวครับ มีทั้งราคาแยก ราคายก ฟังให้จบคลิปครับ งัวก็เหลืออยู่บ่หลายโคมครับพี่น้องครับ เหลืออยู่สองชุดครับ มาเบิ่งชุดแรกนะครับ เป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกตัวที่สอง แม่สูง 130 บวก ลูกชายอายุ 3 เดือนบวกไปหา 4 เดือน แม่อ่านเนื้อได้ ลูกอ่านเนื้อได้ครับพี่น้องครับ ไปดูไป ทางนี้พี่ มายังลูก นี่ครับ อ่านเนื้อได้ครับ สำหรับราคาขายเอาไป 16,000 บาทได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่รุ่นท้อง ซื้อสองขนาดสิได้สามครับ นี่ครับ มันจะชัด แอดมินกับเสียงบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ไข้บ่ค่อยสบายครับ เพิ่งเดินทางกลับมาจากแถวคำชะอี แถวกุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ครับ มายูทูบให้พี่น้องต่อ แล้วก็สิเดินทางต่อไปทั้งเสลภูมิอีก โคมแดง มาโคมที่สองครับพี่น้องครับ โคมที่สองนี่เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรก แม่สูง 130 บวกลบ 2 ลูกสาวอายุ 3 เดือนกว่าเช่นกัน แม่ก็รุ่นท้องเช่นกันครับพี่น้องครับ ก็สิว่ารุ่นท้องมีพ่อคุ้มอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปในราคา 17,700 บาทครับ โคมนี่ครับ ตัดราคาลงให้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกสองโคมนะครับพี่น้องครับ ผมคิดแชร์ เอาไป 31,000 บาทครับ ถือโคมละ 15,500 ถ้ายกได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ราคาที่นำเรียนเลยครับพี่น้องครับ เอาสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะครับพี่น้องครับ เพราะแอดมินก็บ่ค่อยมีเสียงมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ